สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับสู่ Message Tarot by ตานะคะจงจำไว้ว่าพวกคุณคือ Safe Zone แล้วก็รอยยิ้มของตา การที่คุณเข้ามาเจอคลิปนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญ เพราะเราคือพลังงานเดียวกันเลยหากันจนเจอนั่นเอง ใครสนใจดูดวงปรึกษาปัญหาแบบ Healing Heal ใจ สามารถติดต่อตามาได้เลยนะคะ ท่านไหนอยาก support ค่าขนมน้องตา รายละเอียดอยู่ด้านล่างใต้คลิปนะคะ และขอบคุณสำหรับการกดปุ่ม Super Thanks การสมัครสมาชิกการต่ออายุสมาชิก และการ support ตาทุกช่องทางด้วยนะคะ แล้วตาก็มีขายวอลเปเปอร์มือถือเสริมดวง แหวนพวงกุญแจกำไลข้อมือหินแท้เสริมดวง รายละเอียดก็อยู่ด้านล่างใต้คลิปเช่นเดียวกันค่ะ สวัสดีคนราศีพฤษภด้วยนะคะ ตาหวังว่าคนราศีพฤษภจะสบายดีนะคะ แล้วในวันนี้เรามาดูกันว่า การเปลี่ยนแปลงสำคัญของคนราศีพฤษภในเดือนเมษายน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ มาเริ่มเมาท์มอยซอยไพ่ทาโร่กันได้เลยค่ะ ให้ทุกคนนิ่งตั้งสมาธินะคะ ตาขอเช็คพลังงานก่อนนะคะ 5เหรียญ 10ถ้วย สุดยอด เจอโทเวอร์ ราชินีถือถ้วย เด็กถือถ้วย 6ดาบ 2ดาบ และ The Wheel of Fortune ตารู้สึกว่าใต้สำรับคือ The World นะคะ เปิดเยอะหน่อย เพราะว่า เหมือนกับว่า อาจจะมีพลังงานของใครบางคนที่แบบว่า ทะเลาะกับครอบครัวเรื่องเงินก็ได้นะคะ หรือ อาจจะมีเรื่องกับคนในครอบครัว คืออาจจะทะเลาะกันในเรื่องของการที่แบบ มีปัญหาเรื่องการเงินก็ได้นะ แต่ถ้าไม่ใช่ตาก็รู้สึกว่า คุณกำลังดึงดูดการเงินที่ดีมากขึ้น ด้วยความสุขของคุณ ด้วยการตื่นรู้ ด้วยการใช้สัญชาตญาณของตัวเองนะคะ คุณมีการปล่อยวางบางเรื่องมากขึ้น รวมถึง ให้เวลามันเป็นตัวพิสูจน์บางอย่าง เรื่องที่ไม่ชัดเจนนะคะ คุณพยายามเติมเต็ม โลกของคุณหรือทำให้คุณรู้สึกดีให้ได้ในแต่ละวัน รวมถึง การที่แบบคุณรู้สึกว่าถ้าคุณยังไม่ปล่อยวางอ่ะ ถ้าคุณยังไม่เริ่มต้นที่จะเป็นคนใหม่อ่ะ หรือคุณยังมีจิตที่ขาดในบางเรื่องอยู่อะค่ะ มันจะทำให้คุณ ไม่สามารถที่จะ ดึงดูด ชีวิตที่ดีมากขึ้น การเงินที่ดีมากขึ้นรวมถึงความสุขการงานด้วยนะคะ ที่เป็นเรื่องดีๆเกิดขึ้นกับคุณได้ คุณมีการเปลี่ยนแปลงมาจากการที่คุณเจอกับบางเรื่องที่คุณไม่คาดคิด แล้วมันแบบไม่ทันตั้งตัวบางเรื่องนะคะ อาจจะเป็นการทะเลาะกับใคร หรืออาจจะเป็นการที่ผิดหวังกับบางเรื่องมาทำให้คุณได้เข้ามาในเส้นทางแห่งการตื่นรู้ หรือเริ่มที่จะรักตัวเองเป็น ปล่อยวางบางเรื่องได้ พายเรือออกมาจากสิ่งที่ไม่โอเคมากขึ้น เหมือนกับมีการหมุนเปลี่ยนชีวิตใหม่ เป็นคนใหม่แบบหน้ามือเป็นหลังมือ ได้เริ่มต้นบางสิ่งบางอย่าง ถึงแม้ว่ายังรู้สึกว่าสิ่งที่ทำมาถูกทางแล้วหรือเปล่า แต่คุณก็รู้สึกว่ามันน่าจะดีกว่าเดิม อะไรประมาณนี้นะคะ นี่คือพลังงานของคนราศีพฤษภนะ มีการปล่อยวางมากขึ้น มีความสุข หรือว่าเรียนรู้เกี่ยวกับกฎแรงดึงดูด เรียนรู้เกี่ยวกับการตื่นรู้การพัฒนาจิตของตัวเอง ให้มีความแข็งแกร่งแข็งแรงมากขึ้นนะคะ เพราะคุณรู้สึกว่าตรงนี้แหละ จะทำให้คุณมีความสุขมากขึ้น หรือคุณมาถูกทางมากขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วเรามาดูซิ การเปลี่ยนแปลงสำคัญของคน เกิดราศีพฤษภ ในเดือนเมษายน จะมีเรื่องอะไรบ้างคะ The Emperor หล่นออกมานะคะ ไพ่ที่แสดงถึง เดือนเมษายน ราชาถือไม้เท้าใหญ่มากและไฟลุกมาก 1 เด็กถือเหรียญ โห น้องจะถือไม่ไหวอยู่แล้วค่ะ แฮงแมน สถานการณ์ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีมากขึ้นนะคะ ออกมาทั้งราชาถือไม้เท้า ราชินีถือไม้เท้าเลย ตารู้สึกว่าการงานของคุณจะดีมากขึ้น จะโดดเด่นมากขึ้น รวมถึง อะไรที่คุณอยากให้มันเปลี่ยนไปก่อนหน้านี้แล้วมันยังไม่เปลี่ยนไปมันกำลังจะเปลี่ยนไปแล้วในเดือนเมษายนนะคะ คุณอาจจะได้ไปเริ่มต้นบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับเรื่องงาน เกี่ยวกับเรื่องโปรเจกต์ของคุณในเดือนเมษายน การไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ ไปเรียนที่ใหม่ๆ การไปเรียนสายต่างๆ ที่ เปลี่ยนสายจากเดิมนะคะ เหมือนวิทย์คณิตเปลี่ยนเป็นสายศิลป์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณรู้สึกว่า บางทีบางอย่างถ้าจะต้องเลือกชีวิตให้ไปเริ่มต้นใหม่กับอะไรสักอย่างหนึ่งก็คุณรู้สึกว่าจะต้องเลือกจากการชอบของคุณเอง ไม่ใช่ให้คนอื่นมาเลือกอย่างนี้ก็ได้นะคะ คุณจะเป็นดั่งผู้นำนะ เหมือนกับเป็นคนที่เปลี่ยนจาก ความรู้เด็กๆกลายเป็นผู้ใหญ่ได้แบบฉับพลันทันที ในเดือนเมษายนอาจจะมีเรื่องที่คุณเคยเรียนรู้อยู่ แต่คุณยังรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ แต่กลายเป็นว่าความไม่มั่นใจตรงเนี้ย มันจะเป็นการที่คุณมองโลกบางสิ่งบางอย่างเป็นมุมกลับ แล้วได้คำตอบจากเรื่องนี้ทันที แล้วเก่งมากๆนะคะ มีไฟในการขับเคลื่อนมากๆในเดือนเมษายน เพราะว่าเมษายนก็ร้อนหนังไฟเออร์นะคะ เพราะฉะนั้น ร้อนหน่อย แต่จะต้องขับเคลื่อนตัวเองด้วยไฟปรารถนาเนี่ยแหละ ไฟที่อยากลงมือทำบางสิ่งบางอย่าง อยากจะเป็นเจ้าของธุรกิจจะต้องเรียนรู้เรื่องอะไร อยากจะเป็นฟรีแลนซ์ ไม่อยากทำงานประจำแล้วฉันเหนื่อยแล้ว ไม่อยากวุ่นวายใจ ก็ต้องเรียนรู้ให้หนักๆ แล้วเดี๋ยวเป็นได้เองในอนาคตแน่นอนนะคะ มีเรื่องอะไรอีกคะ สองถ้วย ใครจะดึงดูดคนรักต่างประเทศคะ ใครอยากจะไปต่างประเทศหรือเปล่า สเตรนจ์ เป็นหัวหน้างาน โอ้โห เด็กถือเหรียญค่ะ เด็กถือไม้เท้ากับเด็กถือเหรียญจ้า หนึ่งไม้เท้า สุดยอดเลยอ่ะ คุณจะไปเริ่มต้นที่ใหม่ที่ไหนที่ไม่ได้บอกใครเนี่ย Justice คุณกำลังจะได้รับชัยชนะบางสิ่งบางอย่างหรือเปล่า ใครรอคอยเรื่องคู่รัก ในเดือนเมษายน คุณจะไปเจอเขาในงานสงกรานต์หรือเปล่า หรือ ตารู้สึกว่าคุณจะได้รับความแข็งแกร่งบางอย่างเกิดขึ้นกับคุณ ในเดือนเมษายน อาจจะได้พบเจอกับบางเรื่องที่คุณจะต้องแก้ไขปัญหาเพื่อให้ผ่านไป เหมือนกับจะได้เรียนรู้จากปัญหานี้นะ แล้วทำให้คุณแข็งแกร่งมากขึ้น แล้วคุณก็จะรู้สึกว่าชีวิตของคุณไม่ว่าจะเจอกับเรื่องอะไร คุณเริ่มต้นกับมันใหม่ได้เสมอ และความลับตรงเนี้ย ตารู้สึกว่าคุณไปแอบซุ่มเรียนอะไรบางอย่างอยู่หรือ คุณจะได้รับชัยชนะนะ จากเอกสารทางด้านกฎหมายอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณเคยเจ็บปวดกับมันมาก่อน แล้วยังไม่จบสิ้นสักทีหนึ่งอะค่ะ ความลับเนี้ย หรือเรื่องที่คุณรู้สึกว่าคุณแบกรับภาระอะไรแล้วคุณแบบไม่ไหวแล้วอะ เมื่อไหร่จะจบอะ มันกำลังจะจบลงแล้วอะนะคะ คุณจะได้จบเรื่องความลับบางสิ่งบางอย่างที่อยู่ในใจ รวมถึงเอกสารด้วย จะได้รับชัยชนะแน่นอน จะเป็นเดือนแห่งการได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆ การเรียนรู้อะไรใหม่ๆที่ไม่เคยไปเรียน การที่จะถามตัวเองให้เยอะขึ้นว่าอนาคตจะเป็นอะไร อยากทำอะไร อยากเริ่มต้นทำอะไรกับตัวเอง แล้วก็จะมีชีวิตที่เลือกตัวเองไว้ก่อน อยากจะเรียนอะไรก็ไปลงเรียนเลย ไพ่บอกนะคะ ไม่ต้องแบบรอฟังคำตอบจากคนอื่น ไม่ต้องถามคนอื่น เรียนได้เลย เงินก็เงินเรา อย่างนี้เป็นต้นนะคะ แต่ถ้าคุณบอกว่าไม่ใช่เงินเราค่ะ เป็นเงินคุณพ่อคุณแม่ เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องถามความเห็นจากคุณพ่อคุณแม่เช่นกัน หรือแบบ แอบคุณพ่อคุณแม่ไปลงก็ได้นะ พอรู้สึกว่ามันได้ประโยชน์กับชีวิตอะไรอย่างเงี้ย หรือคุณอาจจะเก็บเงินสักก้อนนึงมาแล้วแบบ ฉันจะเป็นเจ้าของธุรกิจที่อายุน้อยร้อยล้านอะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ความลับบางอย่างที่คุณมีแล้วคุณไม่ได้บอกใครอ่ะ มันกำลังจะ ได้รับชัยชนะนะ เนี่ย สมหวังดังใจ นะคะ เนี่ย ได้รับความยุติธรรมแน่นอนนะคะ ใบสุดท้ายค่ะ The Lover สุดยอด ใครจะไปจดทะเบียนสมรส ก็จะได้ไปจดในเดือนเมษาใช่ไหม หรือ ใครที่คาดหวังกับงานที่ทำแล้วคุณรู้สึกว่าคุณจะประสบความสำเร็จเรื่องงานไหม คุณจะสมหวังไหม หรือมีชื่อเสียงไหมนะคะ คุณจะเป็นดังนั้นแหละค่ะ มีชื่อเสียงประสบความสำเร็จรวมถึงถ้าไม่ใช่เลยนะ คุณจะเยียวยาตัวเองกลับมาเป็นคนเดิมได้ไหม เป็นคนที่เข้มแข็งได้ไหม ได้ ถ้าคุณเจอกับสถานการณ์บางอย่างเกี่ยวกับคนรักที่ไม่โอเคนะ ที่คุณอดทนอยู่แล้วคุณอยากให้เรื่องมันจบลงอ่ะ มันจะจบแล้วนะคะ ถ้าไม่ได้แบบไปจดทะเบียนสมรสอาจจะแบบมีบางคู่ที่แบบไปหย่าร้างซึ่งกันและกัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยอะนะคะ เพราะฉะนั้น ไม่เป็นไรเลย ถ้าคุณอยากจะเจอคนที่ดีกว่า คุณมีคนที่ดีกว่ารออยู่แล้ว แต่ถ้าณเวลาเนี้ยยังใจเจ็บอยู่ ยังไม่หายอยู่ ก็ไพ่บอกว่าให้รักษาแผลใจไปก่อน แต่ถ้าไม่ใช่เรื่องแบบคู่ toxic อะไรอย่างเงี้ย แต่ก็รู้สึกว่า ใครอยากจะสมหวังเรื่องคู่ หรือเอกสารทางด้านกฎหมาย การไปเริ่มต้นงานที่ใหม่ การได้ปรับเลื่อนขั้นก็ได้นะ มีโอกาสที่คุณจะได้เช่นกัน หรือสิ่งที่คุณไปอธิษฐานมา เนี่ย กับดวงดาว กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ กับจักรวาลของคุณน่ะ ให้คุณได้รับความยุติธรรมเรื่องอะไรอ่ะ เรื่องที่คุณรัก เรื่องที่คุณหลงใหล ที่คุณอยากทำอ่ะ คุณก็จะได้รับเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นคุณจะเป็นคนที่เก่งมากๆในเดือนเมษายน จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ๆ ที่คุณไม่เคยทำอะไรเลย ที่คุณไม่เคยทำมาเลยด้วยนะ เป็นชีวิตใหม่ที่แบบเป็นโลกในมุมกลับของคุณ ได้เรียนรู้บางสิ่งบางอย่างเพื่อที่จะไปเริ่มต้นใหม่ ด้วยอะนะคะ รวมถึง ใครที่จะดึงดูดงานที่รัก งานเสริมที่รักอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะดึงดูดได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงสำคัญของคุณคือการเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่าง ความลับบางอย่างกำลังจะชนะ รวมถึงการที่จะเป็นคนที่เก่งมากขึ้นมากๆในเดือนเมษายนนะคะ มีอำนาจมีบารมีอยู่แล้ว มีจิตที่มั่นคงกับตัวเองมากขึ้น รวมถึงอะไรอะไรถ้าจะล้มก็ลุกขึ้นมาได้เสมอ เมื่อเจอกับปัญหาอะไร คุณจะแข็งแกร่งแล้วผ่านมันไปได้แน่นอนนะคะ แล้วไพ่จักรวาลอยากบอกคุณว่าอะไรคะ Imagine ค่ะ การสร้างภาพจินตนาการจะกลายเป็นจริงนะ Never Ending Story ใครจะเดินไปไหน จะเดินออกจากความสัมพันธ์ หรือจะเดินออกจากสิ่งที่ไม่ใช่ คุณจะได้ไป คุณจะได้คิด ได้สละตะกับตัวเอง รวมถึงใครที่อุ้ยใต้สำรับคือ Treasure Island ค่ะ สุดยอด ใครที่ยังรู้สึกว่ายังติดกับดักบางเรื่องอยู่ ยังไม่จบสักที ยังคิดซ้ำคิดวนอยู่ ถึงเวลาที่ต้องปล่อยวาง ถึงเวลาที่ต้องมองเห็นว่าตัวเองกำลังกังวลอยู่กับเรื่องนี้ บางเรื่องที่ ไม่สามารถเปลี่ยนคนอื่นได้ก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนมัน บางเรื่องที่ยังรู้สึกวางใจในตัวเองไม่ได้ก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวมันจะเบาบางลงละ ให้สร้างภาพจินตนาการกับตัวเองนะคะว่าอนาคตอยากมีชีวิตแบบไหน แล้วเดี๋ยวคุณจะได้เดินทางไปหาเกาะสมบัติของคุณที่กำลังคืบคลานเข้ามาหาคุณแล้ว ชีวิตต่อไปนี้คุณจะได้เดินไปยังประตูบานนี้อะค่ะ ที่จะปลดล็อกคุณในบางเรื่องเพื่อที่จะก้าวไปสเต็ปถัดไปรวมถึงทรัพย์สมบัติที่เป็นของคุณ พี่เต่ากำลังว่ายน้ำเอามาให้คุณแล้วนั่นเองนะคะ เกาะมหาสมบัติคุณจะไปพบเจอ สมบัติตรงเนี้ยตาก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นคลังความรู้ก็ได้นะ หรือมันอาจจะเคยเป็นของเก่าของเดิมที่คุณมีอยู่ในตัวของคุณแล้ว แล้วคุณจะสามารถเอาสิ่งนั้นน่ะมาหารายได้หรือมาสร้างรายได้ให้กับตัวของคุณเอง ก็ได้เช่นกันนะคะ เรื่องบางเรื่องที่คิดว่ามันเป็นไปไม่ได้อะเรื่องนั้นน่ะ มันกำลังจะเป็นไปได้แล้วนะคะ ถึงเวลาที่ต้องไปก็คือต้องไปนะคะทุกคน หลีกเลี่ยงไม่ได้ เอาละค่ะ แล้วไพ่ยานโลก อยากจะบอกคุณว่าอะไรคะ คน ราศีพฤษภค่ะ ลมเพลมพัด เรียนเชิญ บริวารค่ะ คู่ยักษ์ เนี่ย สมมุตินะ ถ้ามีคนที่คิดกับคุณไม่ดีนะ คุณจำไว้เลยว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์บอกว่าท่านไม่ให้เขาเข้ามาถึงตัวคุณหรอก เพราะคุณจะต้องเชื่อให้ได้ก่อนว่าคุณน่ะ ไม่มีใครทำอะไรได้หรอก คุณมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น มีไพ่ประตู2ใบเลยนะ มันเหมือนกับว่าคุณจะได้แบบไปเปิดประตูของตัวเอง หรือว่าถูกแบบเรียนเชิญให้ Welcome to โลกของจักรวาล หรือ Welcome to ทรัพย์สมบัติของคุณที่รอคอยคุณอยู่ข้างหน้าอยู่ละ แต่ คุณจะต้องปล่อยบางเรื่องก่อนเพื่อที่จะได้รับบางเรื่องเช่นกันนะคะ แล้วก็คุณมีคู่บริวารที่ดีอยู่ละ คนที่คอยที่จะ support คุณ ทั้งที่มองเห็นก็ดีหรือมองไม่เห็นก็ดีนะคะ เพราะฉะนั้น อย่ามัวไปเสียเวลาทะเลาะกับคนอื่นที่เขาไม่ได้เห็นค่าในตัวของคุณเอง คุณจะได้ตัดขาดจากความรู้สึกบางอย่าง จากสถานการณ์บางอย่างที่คุณรู้สึกไม่โอเค หรือกับใครบางคนที่คุณจะตัดขาดไปเลยอะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ แต่เป็นการจบลงที่ดีนะ ไม่ใช่ว่าจบแล้วไม่ดีนะคะ รวมถึงจะมีความสุขในชีวิตมากขึ้นนะคะ มากๆเลยต่อไปนี้นะ บางเรื่องคนที่เป็นคู่ยักษ์เนี่ย คนที่ทะเลาะกับคุณน่ะ ไม่เป็นไรเลยนะคะ ถ้าคุณไม่ไปถือไม้ปิงปองโต้ตอบกับเขาอ่ะ เดี๋ยวเขาก็หยุดไปเองนะ เพราะฉะนั้นปล่อยวางให้เยอะๆ ตัดขาดจากพลังงาน toxic นะคะ ไม่ต้องตัดขาดจากคนก็ได้นะ ตัดขาดจากพลังงาน toxic บางอย่างนะคะ แล้วคุณจะมีความสุขเยอะมากขึ้นมากๆเลยนะคะ เอาละค่ะ แล้วไพ่สำรับนี้ อยากจะแนะนำคุณว่าอะไรคะ 1ดาบเห็นไหม The Sun สุดยอด 5ถ้วย โอเค 3ถ้วยนะคะ ไพ่อยากจะแนะนำคุณว่าคุณได้รับชัยชนะแน่นอน แต่คุณอย่าเพิ่งไปผิดหวังว่าเดือนนี้แล้วฉันยังไม่ได้รับชัยชนะเลย อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่าไปรอคอย อย่าไปคาดหวังค่ะ เดี๋ยว ถ้าคุณมีความสุขให้ได้เรื่อยๆในชีวิตในทุกๆวันน่ะ เดี๋ยว The Sun วิ่งเข้ามาหาคุณเองนะคะ รวมถึงอะไรบางเรื่องที่ยังรู้สึกผิดหวังกับตัวเองอ่ะ ก็ยังมีเรื่องที่ดีเหมือนกันในความผิดหวังนั้น มองให้เห็นแล้วคุณจะทุกข์น้อยลงนะคะ เพราะฉะนั้น สู้มาตลอดด้วยตัวเองด้วยซ้ำไป The Sun ยังไงก็พร้อมที่จะโอบอุ้มคุณโอบรับคุณแน่นอนนะคะ จะพบเจอความสุขที่มากขึ้นในชีวิตอย่างแน่นอนสำหรับคนราศีพฤษภในเดือนเมษายนนะคะ เอาละค่ะ วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานด้านบวกและการ healing heal ใจจากตานะคะ มีความสุขกับการใช้ชีวิตในทุกๆวัน ให้คิดว่าโลกนี้เป็นแค่เกมแล้วคุณต้องผ่านด่านไปให้ได้ รักทุกคนเสมอเลยนะคะ ไม่ว่าคุณจะคือใคร Message Tarot by ตาขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยค่ะ ตาไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ